ธนาคารกรุงไทยแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่ใช้แอปพลิเคชันนะคะของทางธนาคารกรุงไทย รวมไปถึงแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กค่ะ ล่าสุดทางธนาคารกรุงไทยออกมาแจ้งเตือน ในการยกระดับในการให้บริการโดยทางธนาคารจะมีการปิดปรับปรุง เพื่อพัฒนาระบบแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กพัฒนาแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ และที่สำคัญฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ใช้แอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสามารถอัปเดตเวอร์ชันสำหรับใครที่มีโทรศัพท์ Android นะคะ ให้อัปเดตเวอร์ชันนะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กให้สูงกว่าเวอร์ชัน9 ค่ะ ขณะเดียวกันทางธนาคารกรุงไทยก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชน ผู้ที่ใช้งานผ่านมือถือระบบ Android นะคะจำเป็นที่จะต้องมีการอัปเดตตัวเครื่องใหม่ ให้เป็นระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน9 ขึ้นไปค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเลยนะคะ ล่าสุดทางธนาคารกรุงไทยค่ะ ได้มีการปรับปรุงแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชน ผู้ที่ใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กว่าตอนนี้ทางธนาคารกรุงไทย จะมีการยกระดับในการให้บริการโดยทางธนาคารจะมีการปรับปรุงพัฒนาระบบแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กในวันที่ 5 มิถุนายน 2567 นี้ ตั้งแต่เวลา 01.00 น ถึง 05.00 น ของวันที่ 5 มิถุนายน 2567 และขณะเดียวกันฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนผู้ใช้แอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กผ่านโทรศัพท์มือถือ แล้วก็การใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือระบบ Android นะคะ ให้อัปเดตตัวเครื่องใหม่ให้เป็นระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน9 ขึ้นไป ซึ่งนะคะจะช่วยพี่น้องประชาชนในเรื่องของการป้องกันมิจฉาชีพ ป้องกันความเสี่ยงในการใช้แอปพลิเคชัน และที่สำคัญทำให้รองรับการใช้งานที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆ บนแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กอย่างเช่นเป๋าตังแล้วก็ถุงเงินเป็นต้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางธนาคารกรุงไทยก็ฝากเตือนมาแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทำธุรกรรมทางการเงินไว้ล่วงหน้าเลย ก่อนวันที่ 5 มิถุนายน 2567 นี้ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจกรุงไทยแคร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ